สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ ก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ ให้กับน้องอุ้มบุญด้วยค่ะ สาวงามบ้านตากลาง มันนี่ก็มาอยู่ใต้ห่มไม้ค่ะมันนี่อยู่ใต้ห่มไม้ ใต้ร่มไม้ค่ะ อยากเล่นบอลแล้ว เอา ไปแล้ว อากาศเย็นดีค่ะใต้ร่มไม้เย็นสบาย สาวงามบ้านตากลาง เอ้า เล่นคนเดียวเลยค่ะใต้ห่มไม้ เหมาค่ะมันนี่เหมาใต้ร่มไม้ เตะบอลเลยเตะบอลแล้ว มาเตะบอลแล้วคนงาม ห่มเย็นดีค่ะห่ม เย็นสบาย เอาเตะบอลก็ไม่ไข่เร็วๆ เอาโกไข่เบิ้งโกไข่โกไข่ โกไข่ บอลกับหูอยู่ค่ะ เอา หัน เอา เออ เฮ้ย เอาเร็ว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 ฮับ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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะไปเอาพุ่นน่ะสิไปยังพุ่น เอาบอลเร็วเร็ว นั่นน่ะนี่นี่นี่บอลนี่บอลเร็ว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  เล่นบอลกับแม่เร็ว นี่มาเอาบอลเร็ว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  คนงาม เสียงยังไต่ห่มใหม่นั่น เย็นดีค่ะห่มนี่ เร็ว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  <laughs> เอ้ยบาทเดียวเลยค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย อยากเด้
รับได้ปอง กล้วยกล้วยกล้วยผู้ใหญ่ใจบุญดี เจ้าอะไรบอก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เดี๋ยวจะให้ ครับ
กล้วยมาจากควนเขียวค่ะ
นี่ก็ อุ้มบุญครับสาวอุ้มบุญ
ถ้าอุ้มบุญเอาเก็บ เข้าไปใกล้เลย
อุ้มบุญ เอาอุ้มบุญอ่ะ
อุ้ม <laughs> ไม่อยากจะหันหลังให้กล้วย <laughs> ย่านกล้วยมาพี่มาพี่เร็วๆกินกล้วยเร็วๆกล้วยกล้วย
จานกล้วย เอากินกล้วยเอา
ฮะ
ก็จนได้เอา กลัวครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ
<laughs> ย่านกล้วย
เป็นไรนะเจ้าหนูน้อย
เอาแซ่บแซ่บแซ่บเร็วๆเร็วๆย่านกล้วยโอ้ย
ไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นหวีชอบเป็นเครือครับ
<laughs>
ก็ชอบเป็นเครือบ่
อ่ะพี่มาพี่มาพี่เบิ้งเบิ้ง
หยานผม
อุ้มอุ้ม กินกล้วยแล้วนี่กล้วยกล้วยกล้วยโอ้ยย่านควนเขียวบ่นี่บ่แม่นว่าย่านกล้วยเด้อนี่
อันนี้
เอาหวัดดีค่ะก่อนเร็วหวัดดีค่ะก่อน
ให้ใส่ครับ
เออ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นี่ให้แม่ฟ้าใส่ด้วย
จ้า ขอบคุณค่ะ
เป็นมือถ่ายให้หรือว่าถ่ายส่งให้ก่อน
ฮะ
มาจะว่างวะ
พุ่นเจ้าของเพิ่นอยู่บ้านอยู่กับมี
เดี๋ยวผมเอาไปให้เอาไปเนาะ
ผู้อยู่บ้านอยู่ไปเลย
เป็นเสียไง
แซ่บละค่ะ ควรเขียวให้บ่กล้าค่ะ ไม่ใคร ให้กิน จังกา สงสัยค่ะสงสัย บ่กล้า มาโรงเรียนค่ะมาโรงเรียนโน่นค่ะเพื่อนๆก็อยู่ทั้งพุ่นค่ะอุบุญเขาห่มค่ะ ได้กินแซ่บแล้วเท่านี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณที่ให้อาหารกับน้องๆเอาแล้วนี่เอาบ่นี่ นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้ออกก่อนเอา กินเลย นั่นแม่ในตะกร้านั่นแม่ บ่เอาเอา <laughs> แซ่บๆ เฮาแหงแหง พ่อกล้วยกินกล้วยก่อนค่ะกินกล้วยก่อนค่ะ เป็นอย่างน้อพี่บุญชู
ชู มาชูก็ได้
นี่ค่ะ แม่โมเม่กับพี่บุญชูเป็นอย่างกันน้อนี่ห้องกีกากีกาอยู่ปันวัยรุ่นเลยค่ะนี่ แม่กับลูก นี่ค่ะแม่โมเม่ แม่โมเม่กับ พี่บุญชู ติดกันแห้งค่ะ พี่บุญชูนึกว่าเป็นแม่บ่ห่าวใส่กันเลยค่ะนี่เสียงห้องกีกากกีกาก
ไม่พอเน้นตามรายชื่อเขาที่พูดมาก็ เอาไปตามมันกล้วยนะ ว่า
มาหลายเชือกแล้วค่ะนี่ หลายเชือกแล้ว เอาไปทางไหน
เอากล้วยก่อน
เอาไปเอากล้วย โทนค่ะสาวอุ้มบุญ อยู่น้ำปลาค่ะมื้อนี้อยู่น้ำปลา ห่มดี ห่มดีพออุดเลยเอามาผูกไว้ ก็บ่ไกลเพื่อนดอกค่ะใกล้ๆนี่ล่ะดิน เพื่อนๆก็เห็นอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คอยเป็นกำลังใจ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ